สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้พัสดุมาเนาะครับ เป็นกล่อง กล่องพัสดุนะครับ เขาบอกว่า กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องนะครับ โดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐานในการขอเคลมสินค้าเนาะครับ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งครับผม ข้างในเป็นยัง สภาพกล่องนะครับ แพ็คมามิดชิดเลยนะครับผม แพ็คมามิดชิด นี่ครับ แพ็คมาดีบ่มีรอยฉีกขาดเนาะครับ ตัวปึ๊บปึ๊บข้างในเป็นอะไรโว้ยังอยู่หมากยังอยู่หมากยังอยู่พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมชั้นแรก ชั้นแรกผ่านไป ข้างใน ครับห่อมาสองสันสามสันเลยเนาะครับผม โอเคเดี๋ยวจะแกะถุงเบิงครับผม ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเมล็ดผักหวานป่าครับผม สภาพ ถือว่าโอเคเลยครับผม บรรจุมาดีครับผม ผมมี การสึกหรออีหยังนะครับผม สภาพเมล็ดกะถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ล้างครับพี่น้อง ตัวนี้สั่งมาจากพี่อาทิตย์นะครับผม สั่งมาจากพี่อาทิตย์ ถือว่าบรรจุมาได้ดีมากเลยครับผม สภาพโอเคครับผม ลมลมลม ครับได้เมล็ดมาแล้วนะครับผมกะ ทำการ ล้างครับล้าง โอ้สามสันเลยครับถุง ใส่ถุงมาสามชั้นเลย ครับผมหลังจากได้เมล็ดมาแล้วนะครับผมกะแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำเพื่อที่จะล้างเปลือกตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับเปลือกหุ้มเมล็ดออกนะครับ กะ เอาเปลือกหุ้มเมล็ดออกแล้วกะล้างคัดให้สะอาดเลยนะครับผมแต่จะลองบีบเบิ่งครับ นี่ครับ ถ้าบีบออกมาแล้วมันจะยังลื่นๆอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ตะกร้ามันก็จะ เฮ็ดให้เปลือกเขาแตกง่ายขึ้นนะครับ ที่ต้องใส่ถุงมือนี่เพราะว่ายางเขา กัดนะครับผมมันจะมียางนะครับผม จะคั่นนะครับ ถ้าไผที่แพ้ก็จะคั่นเล็กน้อยครับตอนนี้ก็ได้แยกเปลือกออกแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเปลือกนะครับผม ที่ ได้แยกออก ใส่ถังไว้นะครับเอาไว้มาร์กเป็นปุ๋ยต่อไปครับผมอ้าวตกใส่นี่มัน เมล็ดกะบีบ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 ออกเลยนะครับผม ถือว่าหมดแล้วนะ นี่ครับพี่น้อง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับผม ใส่ถุงแยงเลยครับ ครับ ร่อนตะข่ายเสร็จแล้วนะครับผมกะมาขัดเก็บครับผม ครับ สำคัญกับตรง บริเวณครัว ของเขาเนี่ยแหละครับผม ขัดออกให้สะอาดนะครับ ครับ ขัดไปครับผมรุดกะ ปล่อยนะครับผม สัมผัสได้นะครับว่ามัน บ่ต้องมาขัดมากนะครับ นี่ครับเวลาสัมผัสเบิ่งนะครับผมมันจะเป็น หยาบๆนะครับบ่ลื่นนะครับผม เป็นอันใช้ได้นะครับ ครับผมพอล้างเสร็จแล้วนะครับก็ ผึ่งลมไว้ใน ที่ร่มนะครับผมห้ามเอาไปตากแดดเด้อครับพี่น้อง ผึ่งลมจนกว่าจะแห้งนะครับผม ครับผมเมล็ดบางส่วนนะครับผมได้ คลุกกับขี้เถ้าเนาะครับพี่น้อง ครับเมล็ดยังบ่ทันแห้งปานใดนะครับก็เลยเอามาคลุกกับขี้เถ้า เพื่อให้ ขี้เถ้านะครับซอยดูดความชื้นออกจากเมล็ดนะครับจะได้แห้งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในขี้เถ้านะครับก็จะมี ตัวซอยในการปรับสภาพดินนะครับผม ปรับสภาพดินนะครับมีความเป็นด่างนะครับผมลด ความเป็นกรดในเมล็ดลงได้นะครับผม อาจจะเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ อาจจะซอยในการป้องกันเชื้อราได้น้ำนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นการทดลองนะครับผมคลุกขี้เถ้าครึ่งหนึ่งนะครับผมอีกอีกส่วนหนึ่งบ่ได้คลุกนะครับผมก็ผึ่งลมตามปกติครับผม แต่ว่าเมล็ดนะครับต้องคัดให้สะอาดเลยนะครับคัดให้สะอาด นี่ครับ บ่มีเนื้อบ่มีเนื้อของไอ้ ผักหวานป่าเลยนะครับผม เนื้อที่ติดมานะครับ สีเหลืองๆนะครับลื่นๆก็ขัดจนจนมันออกหมดนะครับแล้วก็เอามาคลุกขี้เถ้าหรือว่าผึ่งลมในที่ร่ม แล้วค่อยเอาไป แช่น้ำอีกที่นึงแล้วก็ค่อยเพาะเนาะครับพี่น้อง ก็จะผึ่งลมไปก่อนครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการคัดเมล็ดผักหวานป่า เดี๋ยววิธีการปลูกปลูกจังไดนะครับเพาะจังไดเดี๋ยวผมพาไปเพาะแล้วก็ปลูกนำกันครับ ครับผมพอเมล็ดเริ่มแห้งแล้วนะครับเฮากะเอาไปแช่น้ำนะครับก่อนเพาะหรือจะเอาไปเพาะเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไปเพาะเลยนะครับต้องรดน้ำสม่ำเสมอนะครับผม ห้ามให้ดินแห้งเด็ดขาดนะครับผม นี่ครับเมล็ดแบบนี้ก็เอาไปเพาะได้นะครับเพราะว่า ปีเมื่อกี้ปีที่แล้วนะครับผมผมทดลอง เอาเมล็ดที่กะลาแตกนะครับไปเพาะ กะลาแตกแบบนี้นะครับผมไปเพาะกะงอกคือกันครับพี่น้อง สามารถเพาะได้คือกันครับ เดี๋ยวเอาไปปลูกนำกันเลยครับ ครับผมในนี่ก็จะมีผักหวานป่าปี หกห้าเนาะครับ ที่ ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ตายไปนะครับผม มันแบบนี้ ครับผักหวานป่านะครับก็จะ บางบางต้นบางถุงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเกิดจาก ดินแห้งนะครับผมหรือบอกะรากเน่าโคนเน่านะครับ เดี๋ยวปีนี้นะครับผม ก็จะเอา เมล็ดที่ คลุกขี้เถ้าแบบนี้นะครับผมมาเหน็บปลูกแทนนะครับ สภาพดินปลูกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมปลูกแทนเลยครับผม ก็เอาปูนขาวอ่ามันก็เป็น ตัวซอยนะครับแทนปูนขาวได้นะครับเอามาปรับสภาพดินแบบนี้นะครับผมเหน็บลงไปเลย ครับ ครับ ไผมีเหล็กแหลมแบบนี้นะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการปลูกผักหวานอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เป็นเหล็กแหลมนะครับ ถ้าปลูกในถุงก็เอาเป็นพวกไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ด้วยครับพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับ ปลูกแบบ รากงอกนะครับ นี่ครับ หันทางตูดเขาลงนะครับพี่น้อง ตัวนี้น้ำชุ่มแล้วดินดีอยู่นะครับ นี่เหน็บเลย ตัวนี้ต้นมะกรูดครับผม ต้นมะกรูดกะแซมได้แซมไปเลยหนึ่งเมล็ด นี่ เราเพาะปลูกเองครับผมเราไม่ต้องไปคิดอย่างมากมายครับ โอเค สำหรับวิธีการปลูกอะง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่น้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับช่วงแรกๆอย่าให้ขาดน้ำนะครับรดน้ำทุกวัน พอเขางอกนะครับเราก็คอยเว้นระยะการให้น้ำเพราะว่าป้องกัน รากของเขานะครับเน่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมก็จะปลูกในถุงอื่นๆต่อไปครับผม ผักหวานป่าปีก่อนนะครับมึงครับ เดี๋ยวก็จะได้ย้าย ถุงช่ำนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับพี่น้อง แล้วก็เอาถุงเก่ากลับมาใส่ได้ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผม สวัสดีครับ อ้อลืมบอกครับผม เอาไปเพาะในกระบะเพาะก็ได้นะครับ ให้รากเขางอกค่อยเอามาชำก็ได้ครับพี่น้อง หรือจะเอาไปปลูก ในหลุมปลูกที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับผมเราเพาะในกระบะเพาะไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เตรียมหลุมปลูกไว้ทาเลยนะครับผม หรือจะกรอกดินแล้วก็ปลูกในถุงชำแบบนี้ก็ได้ครับผม แล้วแต่ตามแต่พี่น้องถนัดเลยครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ